โอ้โหย วันนี้นะคะแม่เกดมีภารกิจพิเศษค่ะ เปิดกระเป๋านักเรียนน้องบัวมาแล้วเจอนี่เลยค่ะ นี่บ้านประจำสัปดาห์
เปิดเปิด
The Magic of Milk ค่ะแล้วให้เอากล่องนมที่กินอยู่เป็นประจำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นหรือของใช้ในบ้าน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเรือใบกล่องนม เป็นเรือโมอาน่าใช่ไหมน้องบัวที่เราจะทำกัน
ใช่แล้วค่ะ
อืม
อยากอยากไปกวนคิตตี้ ที่เขากำลังนอนเนี่ย
ค่ะ ฉะนั้นกล่องนมที่น้องบัวใช้ไหนน้องบัวกินนมยี่ห้ออะไรคะบอกน้องบัวกินนมยี่ห้ออะไรคะ บัวแดงค่ะ
โอ้เด็ก
ไหนโชว์หน่อยค่ะ บัวแดงเป็นไงคะ
ให้ดู
อ๋อเดี๋ยวจะกินให้ดูเลยเหรอะคะ
ยังอยากไม่กินอ่ะเอาไปกินให้ดูดูทุกคน
อืม อันนี้ค่ะ เป็นกล่องนมที่น้องบัวกินอยู่ประจำทุกวันนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนมีการบ้าน ต้องรีบไปทำให้เสร็จนะคะ เราค่อยไปดูการ์ตูนแล้วก็ค่อยไปเล่นกันนะ จะได้มีการบ้านส่ง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และสามารถให้กำลังใจแม่เกดได้อีกหนึ่งช่องทางที่ Facebook Fanpage Mommy Bua ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลย เอาละค่ะ น้องบัวบอกว่าเดี๋ยวน้องบัวจะทำอะไรนะคะ
จะปล่อยแล้วก็
น้องบัวจะมาทดลองปล่อยเรือใบค่ะ ว่ามันวิ่งได้จริงหรือเปล่า อ้าว ไหนลองดูสิ ลงในกะละมังของเราเลย จิ้ว ปล่อยลงไปแล้ว ปล่อยสองลำเลยเปล่า เอาอีกลำนึง นี่ นี่ค่ะ โอ้โห เรือใบ My Little Pony ของเรา
เออ
สวยงาม ไหนอ่ะน้องบัวเป่าเลยอ่ะ ลองเป่าดูดิ เอ้า เรือใบล่มเลย งั้นแม่ลองเป่านะ น้องบัวดูนะ ให้เป่าข้างๆ เป่าที่เรือ เป่า ไปไหมเฮ้ย ไปจริงๆด้วย <laughs> โอ้โหย นี่งั้นมาดูแม่บ้าง เรือโมน่าล่ม <laughs> นี่ค่ะ เรือใบของเล่นที่เราทำจากกล่องนม สามารถเอามาเล่นลอยน้ำได้จริงๆด้วยนะ และเดี๋ยวถ้าคราวหน้าแม่เกดจะเอาของเล่นมาให้น้องๆเล่นกันอีกนะคะ